ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Leicester City ครับ เริ่มต้นกันที่ เรามี 3 คำถามสำคัญที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ครับ 1. ชัยชนะที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปคว้ามาได้ถึงบ้านสวอนซี่นั้น เพียงพอที่จะทำให้ความหวังในการเลื่อนชั้นสู่ Premier League กลับมาสดใสอย่างแท้จริงได้แล้วหรือยัง หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับ 4 นัดแห่งความเสมอ 2. คำพูดของโค้ชอาลันชีฮานที่ว่าสวอนซี่เป็นแค่เกือบดี nearly team นั้นสะท้อนถึงปัญหาทางจิตใจ และคุณภาพที่ขาดหายไปในพื้นที่สุดท้ายมากน้อยแค่ไหน และมันจะกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้พวกเขาต้องมองไปถึงโซนตกชั้นจริงหรือ 3. การที่เลสเตอร์มีความเด็ดขาดในการจบสกอร์ขณะที่สวอนซี่มีการครองบอลที่ไร้ประสิทธิภาพ ส่งผลให้เส้นทางของ 2 ทีมนี้ในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2025 ถึง 2026 จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยหรือไม่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จิ้งจอกสยามที่ตอนนี้กลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้ง เลสเตอร์ขยับเข้าใกล้เป้าหมายเลื่อนชั้น ความหวังคืน Premier League เริ่มชัด ชัยชนะเหนือสวอนซีซิตี้ 3-1 ถือเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับ เพราะก่อนหน้านั้นพวกเขาต้องพบกับความน่าผิดหวังด้วยการเสมอมาถึง 4 นัดติดต่อกัน การที่พวกเขาสามารถยุติสถิติอันน่าหงุดหงิดนั้นได้สำเร็จทำให้พวกเขาสามารถขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 ในตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพด้วยการเก็บไปได้ 16 แต้ม ความมั่นใจที่กลับมาและประสิทธิภาพการทำประตู สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในเกมนี้ คือการที่เลสเตอร์แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการบุกที่หาได้ยากในลีกนี้ การทำได้ถึง 3 ประตูในเกมเยือน ตอกย้ำถึงคุณภาพที่สูงเกินกว่าระดับแชมเปี้ยนชิพ โค้ชมาร์ตี้ ซีฟูเอนเตส ออกมาเน้นย้ำหลังเกมว่า การยิงไกลถือเป็นปรัชญาสำคัญของทีมมาตั้งแต่แรก แม้ว่าสถิติความสำเร็จของการยิงไกลอาจจะต่ำ แต่เขาก็เชื่ออย่างหนักแน่นว่า มันเป็นวิธีหนึ่งที่จะสร้างแรงกดดันอย่างมากให้กับคู่แข่ง และสามารถเรียกลูกตั้งเตะได้ และเกมนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าปรัชญานี้ได้ผลจริง ประตูที่ 1 และ 2 มาจากการยิงไกลสุดสวยของจอร์แดนเจมส์กองกลางตัวยืม และอับดุลฟาตาวู อิซาฮาคู ปีกตัวจีดชาวกาน่า ซึ่งทำให้เห็นว่าเลสเตอร์มีผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้ด้วยความสามารถเฉพาะตัวอย่างแท้จริง และประตูที่ 3 ที่มาจากลูกโหม่งของแยนนิกเวสเตอร์การ์ดกองหลังตัวกลางในนาทีที่ 85 ก็เป็นไปตามที่โค้ชซีฟูเอนเตสเชื่อ นั่นคือการสร้างความกดดันทำให้เกิดลูกตั้งเตะเพื่อปิดเกม แนวโน้มเลื่อนชั้น การที่เลสเตอร์กลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จ ถือเป็นการรักษาสถานะของตัวเองในฐานะทีมลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติอย่างแข็งแกร่ง พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 3 และยังคงรักษาฟอร์มไม่แพ้ใครติดต่อกันเอาไว้ได้ การคว้า 3 แต้มที่สำคัญนี้ยังช่วยเสริมสร้างขวัญและกำลังใจของทีมให้สูงขึ้นด้วย โดยเฉพาะก่อนที่จะต้องเตรียมตัวไปเยือนพอร์ตสมัธในวันที่ 18 ตุลาคม 2025 ซึ่งพอร์ตสมัธเองก็อยู่ในอันดับที่ 13 และเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับเลสเตอร์ในการรักษาโมเมนตัมนี้ให้คงอยู่ต่อไป สรุปได้ว่าเลสเตอร์ได้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพและประสิทธิภาพในการจบสกอร์ แม้จะครองบอลน้อยกว่าร้อยละ 45 เทียบกับสวอนซี่ร้อยละ 55 นี่คือคุณสมบัติที่ทีมระดับหัวตารางต้องการ เพื่อให้ความหวังในการคืนสู่ Premier League กลับมาเป็นจริง เอาละครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของเหรียญกันบ้างนะครับ ในขณะที่เลสเตอร์ฉลองชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ สวอนซี่กลับต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดในความเป็นจริง สำหรับสวอนซี่ซิตี้แล้ว การแพ้คาบ้าน 3-1 ต่อเลสเตอร์ เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังมาก เพราะมันเป็นความพ่ายแพ้ในบ้านครั้งแรกของฤดูกาลนี้ หลังจบเกมโค้ชอาลันชีฮาน ผู้จัดการทีมสวอนซี่ แสดงความผิดหวังอย่างชัดเจน โดยกล่าวว่า ผมผิดหวังมาก เพราะทีมของเขาสามารถเข้าอยู่ในเกมได้ดีมากตลอดช่วง 75-80 นาทีแรก แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับสวอนซี่คือการเสียประตูในช่วงท้ายเกมที่รวดเร็ว หลังจากที่อาดัมไอดากองหน้าตัวหลัก ยิงจุดโทษตีเสมอได้ในนาทีที่ 70 ความหวังก็ถูกดับลงด้วยประตูที่ 2 และ 3 ในนาทีที่ 77 และ 85 ตามลำดับ คำพูดที่เป็นพิษ โค้ชชีฮานชี้ให้เห็นถึงปัญหาสำคัญที่อยู่ลึกลงไปในทีมของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขโดยด่วน เขาไม่ต้องการให้ทีมของเขาเป็นแค่เกือบดี nearly team และย้ำว่าพวกเขาต้องเล่นให้เต็มที่ตลอด 90 นาที นอกจากนี้เขายังตำหนิทีมว่าขาดคุณภาพในพื้นที่สุดท้าย และไม่ได้เป็นทีมเพชฌฆาต Killer Team นี่เป็นข้อสรุปที่สอดคล้องกับสถิติในเกมนี้ ที่สวอนซี่ครองบอลได้มากกว่าถึงร้อยละ 55 แต่กลับทำได้0แอสซิสต์ตรงข้ามกับเลสเตอร์ที่มี2แอสซิสต์และมีความสามารถในการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้อย่างเด็ดขาด ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้สวอนซี
หล่นลงไปอยู่อันดับที่ 11 ในตารางคะแนน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังอยู่ห่างจากพื้นที่เพลย์ออฟเพียง 3 แต้มเท่านั้น แต่ความจริงที่ว่าพวกเขาเสีย 2 ประตูในช่วงท้ายเกม และตามคำพูดของโค้ชชีฮาน ที่ว่า สูญเสียระเบียบวินัยไปเล็กน้อย หลังเสียประตูที่ 3 นั้น เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก การขาดระเบียบวินัยในช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขัน ไม่ใช่แค่ทำให้ผลการแข่งขันเปลี่ยนไป แต่ยังส่งผลต่อมุมมองที่ผู้คนมีต่อทีมด้วย หากพวกเขายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการเสียประตูง่ายในช่วงท้ายเกม และความไม่เด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายได้ พวกเขาก็อาจจะเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้ โจทย์ต่อไปของสวอนซี คือการกลับมาเล่นในบ้านเพื่อเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันเองก็อยู่ไม่ไกลจากพวกเขา โดยอยู่ในอันดับที่ 16 หากสวอนซีไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมสำคัญนี้ แรงกดดันที่โค้ชชีฮานต้องแบกรับ ก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก และความกังวลในการหลุดเข้าสู่โซนท้ายตาราง ก็จะเริ่มเป็นจริงขึ้นมาได้ โจทย์ต่อไปของสวอนซีคือการกลับมาเล่นในบ้านเพื่อเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันเองก็อยู่ไม่ไกลจากพวกเขา โดยอยู่ในอันดับที่ 16 หากสวอนซีไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมสำคัญนี้ แรงกดดันที่โค้ชชีฮาต้องแบกรับ ก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก และความกังวลในการหลุดเข้าสู่โซนท้ายตาราง ก็จะเริ่มเป็นจริงขึ้นมาได้ กล่าว มุมมองส่วนตัว การแยกเส้นทางของสองสโมสร มาถึงช่วงมุมมองส่วนตัวของผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกมที่เลสเตอร์ซิตี้บุกชนะสวอนซีซิตี้ 3-1 นั้น ไม่ได้เป็นแค่เกมฟุตบอลทั่วไป แต่เป็นจุดตัดที่กำหนดทิศทางและแรงกดดันของสองสโมสรในฤดูกาลนี้อย่างชัดเจนครับ ลองนึกภาพนะครับ ก่อนเกมเลสเตอร์เพิ่งเสมอมา 4 นัดติดต่อกัน ซึ่งสำหรับทีมที่ตกชั้นมาจาก Premier League และมีเป้าหมายเดียวคือการกลับไปทันที ความต่อเนื่องของการเสมอเป็นสัญญาณที่น่ากังวลว่า ทีมอาจจะเริ่มแผ่วปลาย หรือความกดดันเริ่มเล่นงาน แต่สิ่งที่โค้ชมาร์ตี้ซิฟูเอนเตสและลูกทีมแสดงออกมาในเกมเยือนสวอนซีนั้น คือการยืนยันว่าคุณภาพของพวกเขานั้นของจริง การที่พวกเขาสามารถเปลี่ยนผลเสมอต่อเนื่องให้เป็นชัยชนะได้ทันที และขยับไปอยู่อันดับที่ 3 ในตารางแชมเปี้ยนชิพด้วย 16 แต้มนั้น บอกเราว่าเลสเตอร์ได้กลับมาสู่เส้นทางเลื่อนชั้นที่ชัดเจนอีกครั้ง ความได้เปรียบทางจิตวิทยาของเลสเตอร์ ปรัชญาการยิงไกลของโค้ชซิฟูเอนเตส ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากจอร์แดนเจมส์ที่ทำประตูแรกด้วยการยิงไกล 20 หลา และมาตอกย้ำด้วยประตูที่ 3 ของฤดูกาลจากอับดุลฟาตาวูอิสซาฮาคู แสดงให้เห็นว่าเลสเตอร์ไม่ได้พึ่งพาแค่การต่อบอลที่สวยงาม แต่พวกเขามีความเด็ดขาดที่คาดเดาไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ทีมลุ้นเลื่อนชั้นจำเป็นต้องมี คือความสามารถในการปลดล็อกเกมที่ยากลำบากได้ ด้วยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นเพียงคนเดียว ซึ่งฟาตาวูได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง นอกจากนี้การที่พวกเขายิงได้ 2 ประตูในช่วงท้ายเกม นาทีที่ 77 และ 85 หลังจากที่สวอนซีตีเสมอได้ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจที่พร้อมจะก้าวข้ามช่วงเวลาที่กดดัน การที่พวกเขาได้ประตูที่ 3 จากลูกตั้งเตะที่ทำด้วยยานนิกเวสเตอร์การ์ดนั้นเป็นการเน้นย้ำว่าพวกเขาสามารถทำประตูได้จากทุกรูปแบบ ทั้งจากลูกมหัศจรรย์จากระยะไกล และลูกเซตพีซที่ใช้ความแข็งแกร่งของผู้เล่นอย่างเวสเตอร์การ์ด เลสเตอร์สามารถสร้างความมั่นใจให้ผู้เล่นและแฟนบอลได้อย่างเต็มเปี่ยม ก่อนเข้าสู่เกมสำคัญถัดไปที่จะไปเยือนพอร์ตสมัธ นี่คือโมเมนตัมที่ผลักดันพวกเขาเข้าใกล้เป้าหมายในการคืนสู่ Premier League ให้เร็วที่สุด ความเปราะบางทางจิตใจของสวอนซี ในทางกลับกัน ผลการแข่งขันนี้ได้ตอกย้ำถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของสวอนซีอย่างรุนแรงภายใต้โค้ชอาลันฉีฮานอย่างรุนแรง การที่โค้ชออกมาบอกว่าทีมเป็นแค่เกือบดีนั้น เป็นคำพูดที่น่าเศร้าและเป็นความจริง เพราะสถิติบอกว่าสวอนซีครองบอลได้มากกว่าถึงร้อยละ 55 นั่นแปลว่าพวกเขาสามารถควบคุมจังหวะของเกมได้ในส่วนใหญ่ แต่กลับขาดคุณภาพในพื้นที่สุดท้าย และไม่มีสัญชาตญาณเพชฌฆาต เห็นได้จากการทำได้0แอสซิสต์เลยตลอดทั้งเกม ปัญหาใหญ่ที่สุดคือความล้มเหลวในช่วงท้ายเกม โดยเฉพาะในช่วง 75-80 นาที ซึ่งเป็นช่วงที่เขาเสีย 2 ประตูสำคัญติดต่อกัน การที่โค้ชยอมรับว่าทีมสูญเสียระเบียบวินัยไปเล็กน้อยหลังเสียประตูที่ 3 นั้น ชี้ให้เห็นว่าปัญหาของสวอนซีในตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่แผนการเล่นหลัก แต่มันคือความเปราะบางทางจิตใจ mental fragility เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความกดดันจากทีมที่มีคุณภาพสูงกว่า ความพ่ายแพ้ในบ้านครั้งแรกของฤดูกาลนี้ ได้ทำให้เขาหล่นไปอยู่ที่อันดับที่ 11 ซึ่งแม้จะอยู่ห่างจากพื้นที่เพลย์ออฟเพียง 3 แต้ม แต่ในทางจิตวิทยา การเป็น nearly team ที่พ่ายแพ้ในจังหวะสำคัญ จะทำให้ความมั่นใจของนักเตะลดลงอย่างรวดเร็ว หากสวอนซีไม่สามารถเปลี่ยนการครองบอลที่สวยงาม ให้กลายเป็นโอกาสที่อันตราย และแก้ปัญหาวินัยในการรับช่วงท้ายได้ ก่อนเกมที่ต้องพบกับเซาท์แฮมป์ตันที่กำลังต้องการแต้มเพื่อไต่ตารางเช่นกัน เส้นทางของเขาอาจจะมุ่งลงสู่โซนอันตรายแทนที่จะเป็นโซนเพลย์ออฟได้ครับ เพราะแชมเปี้ยนชิพเป็นลีกที่โหดร้าย และคำว่าเกือบดี มักจะไม่เพียงพอต่อการอยู่รอดครับ ดังนั้นสรุปสำหรับ 2 ทีมนี้คือเลสเตอร์
ได้ยืนยันสถานะการเลื่อนชั้นด้วยคุณภาพเฉพาะตัว และความเด็ดขาดที่เหนือกว่า ส่วนสวอนซี่กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตความเชื่อมั่นที่เกิดจาก Killer Instinct ในสนาม ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวเลสเตอร์ซิตี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ